อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
กับสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Douluodaluสัพยุทธวิญญาจารย์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะโอ้โห ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาแปล skill ตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟไต้หวันกันอีก เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมแต่ที่แปลกไปก็คือตอนนี้นะฮะปากผมเป็นร้อนในนะทุกคนนะถ้าผมพูดแบบแปลกๆไปหรือว่าพูดแบบว่ามันหายหายไปต้องกล่าวขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะว่ามันเจ็บนะฮะ <laughs> เจ็บร้อนในมากๆเลยทุกคนโอเคแต่ไม่ใช่ประเด็นนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่นะครับผมในระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มีชื่อว่านางเงือกสมุทรนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมอยู่ในสายควบคุมนะครับผมก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมมี buff ใหม่มาด้วยเองนะครับผมถือว่าน่าสนใจมากเลยนะถ้า buff นี้เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆก็ถือว่าโกงมากๆเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มมาแปล skill กันเลยละกันนะครับผมมาเราจะพาทุกคนไปดูในเกมเลยละกันนะผมจะได้แปล skill แบบง่ายๆและเข้าใจกันนั่นเองนะครับผม วงแหวนแรกนะครับผมก็จะรีวิวในฉบับงูกันก่อนละกันนะครับผมเราจะมาเริ่มที่งูกันก่อนละกันนะทุกคนนะ เริ่มที่ skill แรกกันเลยผมการตีธรรมดาของเขานะครับจะเป็นการที่ทำความเสียหายนะครับผม สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับศัตรูตัวละครตัวเดียวนะครับและจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะลดระยะเวลา buff ของเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นการลบล้าง buff ของเป้าหมายออกไปนั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถลบล้างได้สอง buff เลยนะทุกคนนะเอ้ยถือว่าโกงอยู่นะทุกคนนะถือว่าน่าสนใจเลยนะครับมันก็จะให้ความสำคัญนะครับผมกับการลดระยะเวลาของเอฟเฟกต์โล่นะครับเท่ากับว่าเอฟเฟกต์โล่ของเป้าหมายน่าจะโดนล้างเป็นอย่างแรกเลยละกันนะครับผมไปเป็นการตีธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเป็นการแบบจิ้มเข้าไปนี่เนี่ยอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะไม่มีอะไรมากมายเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเป็นตัวละครป่วนๆได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้แย่เนาะโอเค ต่อไปครับผม skill ที่สองกันเลยละกันนะครับผม แม่มดนะครับผมทำ damage เท่าไหร่วะ หนึ่งพันเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่ศัตรูตัวละครตัวเดียวนะครับผมและจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทำให้เป้าหมายนะครับผมได้รับ debuff นะครับผมที่มีชื่อว่าวิญญาณนะครับผม ซึ่งสถานะวิญญาณนะครับผมเราปล่อยไปแล้วผมนี่เนี่ย skill เป็นการร่ายไปแล้วก็ยิงเลเซอร์ไปนะครับผมนี่ครับผมจะได้รับ buff วิญญาณมาแล้วนึงนะครับผมนี่เลยนะฮะซึ่ง buff วิญญาณนี้ทำอะไรได้ครับผมก็คือการที่ถ้าตัวละครเป้าหมายนะครับผมเป็นประเภทแข็งแกร่งและว่องไวนะครับผมอัตรา critical ของเขาจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป้าหมายนะครับผมเป็นตัวละครป้องกันหรือเป็นเป็นสายควบคุมนะครับผมจะลดความเร็วของเป้าหมายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอ้โห ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมเอามาเคาน์เตอร์ตัวละครได้นะครับผมเออถือว่าดีเลยนะครับและแถมใช้ mana แค่สองเองอะทุกคนถือว่าน่าสนใจเลยนะครับผม skill นี้เนาะและต่อไปนะครับผม skill ที่สามกันบ้างละกันนะครับผมใช้สอง mana เหมือนกันนะครับผมสร้างความเสียหาย หกร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่ศัตรูทุกตัวละครด้วยนะครับผมเอ้ยถือว่าดีเลยนะครับจะเป็นการให้ debuff เป้าหมายไปนะครับผมซึ่ง debuff นี้ขออนุญาตเรียกเป็นว่าเสียงวิเศษละกันนะครับผมเป็นการเป่าขลุ่ยนะครับผมนี่เลยครับผมแล้วก็ปล่อยไปลำแสงพิฆาตลงไปโดนทุกตัวละครนะครับผมแล้วก็จะมีสถานะนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งก็โดนทุกตัวละครเหมือนกันนะครับผมสถานะนี้เนาะอยู่ทั้งหมดสาม turn เลยนะทุกคนนะสถานะ debuff นี้ทำอะไรได้ก็คือความเสียหาย critical ที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นเอ้ยถือว่าดีเลยนะครับผมและการเพิ่มขึ้นเทียบเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย critical ของแม่มดสมุทรนะครับผมถ้าอยากให้ critical แรงมากเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องให้ critical ของแม่มดสมุทรแรงขึ้นเท่านั้นหรือเปล่านะครับผมและสามารถเพิ่มขึ้นได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม damage ที่ทำไปนะถือว่าแรงมากๆเลยนะครับถือว่า skill นี้น่าสนใจอยู่นะครับผมเออถือว่าน่าเล่นอยู่นะฮะเป็น debuff ที่เอาไว้ boost damage ให้กับเป้าหมายโดนแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับวงแหวนงูเนาะไม่มีอะไรมากมายนะครับและ skill สุดท้ายของเขานะครับผมในวงแหวนงูนะครับผมก็คือวงแหวน skill passive นั่นเองนะครับผมก็คือหากแม่มดสมุทรนะครับผมสูญเสีย เอช พี ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือมากกว่านะครับผมในทุกๆรอบนะครับ damage ของศัตรูนะครับผมจะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งผมรู้สึกว่าแปลผิดนะครับน่าจะเป็นทำให้ damage เพื่อนเราแรงขึ้นหรือไม่ก็ตัวละครตัวเขาเนี่ยแรงขึ้นนะครับไม่น่าจะไป buff ให้ตัวละครศัตรูเนาะอันนี้น่าจะแปลผิดนะครับผมโอเคไหมและ skill นี้นะครับผมจะ trigger ได้มากที่สุดนะครับผมหนึ่งครั้งนะครับผมต่อหนึ่งรอบนั่นเองนะจ๊ะ และดูเหมือนนะครับผมจะมีการที่รักษาให้กับตัวละครตัวเองได้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นวงแหวนนี้เนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับผมนี่เลยนะครับน่าจะสามารถ heal วงแหวนได้นะครับผมในการใช้ skill หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแต่การ heal ของเขานะครับผมจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของตัวเองนั่นเองนะครับผมแต่ก็ถือว่ามีการ heal อยู่นี่นะครับผมก็ไม่ได้แย่เนาะตัวละครตัวนี้นะโอเคครับผมต่อไปนะครับผมเรามาดูวงแหวนแมงมุมกันบ้างละกันแมงมุม <laughs> แมงมุมกันบ้างละกันนะครับผมโอเคไหมมาเริ่มที่การโจมตีโจมตีธรรมดาเลยโอ้ยลิ้นพันบ่อยจริงๆเลยขอโทษด้วยนะทุกคนนะเพราะเจ็บร้อนในอยู่ทุกคนโอเคก็เป็นการโจมตีปกตินะครับผมแต่นะครับผมจะเสียเลือดของตัวเองนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมาย สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับตัวเดี่ยวเท่านั้นนะครับผมและจะได้รับ buff นี้ผม buff นี้น่าจะเป็นพรของโพไซดอนละกันนะผมเทพเจ้าสมุทรนะครับผมโอเคไหมเราโจมตีไปแล้วผมนี่แน่ปล่อยไปนะครับผมแล้วก็จะมี buff โผล่มานะผมนี่เลยครับผมเป็น buff ของโพไซดอนนะครับผมอยู่ได้ทั้งหมดสาม turn เลยนะครับก็คือทุกๆสอง stack นะครับผมจะเพิ่มขีดจำกัดนะครับผมพลังวิญญาณของเป้าหมายได้หนึ่งอันนะครับผมสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดหกชั้นเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและไม่สามารถจำกัด buff นี้ออกได้ด้วยนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมวงแหวนที่สองกันบ้างละกันนะผมใช้สามลูกไฟนะครับผมเป็นการเสียสละเลือดตัวเองอีกแล้วนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของตัวเองนะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่ศัตรูทุกตัวละครเลยดูซิเราโจมตีไปแล้วผมไปปึ๊บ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 เห็นไหมครับผมและเหมือนจะได้รับ buff ด้วยนะครับผมเป็นการนี่ครับผมเหมือนโดนติด buff ด้วยนะครับผมเหมือนจะเป็นการที่ลดความเสียหายของเป้าหมายหรือเปล่านะทุกคนนะหรือไม่ก็โดนความเสียหายแรงขึ้นสิเออต้องบอกว่าโดนความเสียหายแรงขึ้นนะครับผมดูจากทรงแล้วนะครับก็สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดยี่สิบชั้นเลยนะครับผมสำหรับ buff นี้เนาะถือว่าน่าสนใจเลยนะครับผมทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปนะครับผม skill สุดท้ายของเขาแล้วนะครับผมใช้สองลูกไฟนะครับผมเป็นการสร้างความเสียหาย หกร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับศัตรูทุกตัวละครเลยนะครับผมและจะมีเอฟเฟกต์นะครับผมอ่านใจนะครับผมก็คือ debuff มันแหละทุกคนอ่านใจให้กับเป้าหมายได้เองนะครับผม skill ไปเลย ไป เป็นการเรียกมาผมปึ๊บไปครับผมทำ damage ไปผมนี่เลยครับผมเป็นสถานะนี้นะครับซึ่งสถานะนี้ทำอะไรได้ก็คือมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะยกเลิกเมื่อร่าย skill งงอะสิงงอะสิผมก็งงนะทุกคนนะถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะครับผมก็คือสมมุตินะครับถังซานใช้ skill ใส่เรานะครับผมแต่จะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ถังซานเนี่ยผมใช้ skill ไม่ติดเออถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆถือว่าโคตรโกงนะครับโคตรพ่อโคตรแม่โกงเลยและน่าสนใจมากๆเลยนะครับน่าติด meta แน่นอนนะครับตัวละครตัวนี้เนาะผมบอกเลยถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะฮะซึ่งการรีวิวตัวละครตัวนี้สำหรับผมมาถามว่าดีไหมสำหรับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะมันมีทั้ง buff ที่เอาไว้ช่วยเพื่อนเรานะครับผมแล้วก็ช่วยตัวเองได้ด้วยแล้วก็สามารถมี debuff ในผมที่เอาไว้จัดการเป้าหมายได้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับผมถือถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมน่าเล่นมากๆนะเฮ้ยเราลืมแปลสุดท้ายเลยทุกคนก็คือ skill passive ของวงแหวนแมงมุมนะครับผมเดี๋ยวเรามาแปลให้ก่อนละกันนะผมก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปนะจ๊ะ เหมือนจะเป็นตัวละครแม่มดสมุทรตัวละครตัวนี้นะครับผมได้ความเร็วเพิ่มขึ้นยี่สิบแต้มนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้มานะครับผมเออถือว่าดีอยู่นะทุกคนนะ และหากความเร็วของเป้าหมายเนี่ยผมต่ำกว่าตัวละครแม่มดสมุทรนะครับและพลังโจมตีของตัวละครของเขาเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบของพลังโจมตีของแม่มดสมุทรนะครับจะทำให้บล็อก skill ของเป้าหมายหรือเปล่านะครับผมเออทำให้ buff นะครับผมของตัวละครไร้ผลได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวละครออสการ์นะครับผมหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครนี่เลยครับผมเขาจะมีบอกเลยนะพรของนิ่งหลงหลงนะครับผมก็สามารถโดนได้หรือไม่ก็จะเป็นตัวละครถังเชิญก็สามารถโดนได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนจะเป็นการที่ทำให้ยกเลิก skill นั้นไปเลยหรือเปล่านะครับผมหรือไม่ก็หยุดชะงักนะครับผมสักพักหนึ่งละกันนะครับผมเออถือว่าโกงอยู่นะครับถ้าผมพูดผิดไปหรือว่าพูดงงๆไปต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ skill มันงงๆนิดนึงละกันนะครับผมมันมีอะไรทับซ้อนมาเยอะมากๆและลูกเล่นดีมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยน่าจะติด meta อยู่นะครับเพราะว่า skill มันป่วนมากๆเลยทุกคนโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละทุกคนถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยแหละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปแบบมากๆเลยและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.